กางเกงส้มมาเข้าหลัง และเขาก็ถูกคุณหวังสี่หันสวน เล่นสหวนคืนสู่วิญญาณกันเลยทีเดียว และไอ้กองทัพข้างบนเมื่อกี้ก็พากันขยับเขยื้อนเคลื่อนทัพลงมาแล้วไง แต่คุณหวังสีที่ไม่ยอมก็ได้วิ่งขึ้นไปบนบ้าน L ตามด้วยการไปซัดไอ้คนที่ลงมาช้าดับแนวลงไป และไม่ทันไรก็มีตัวโดดอย่างขึ้นมา จะเอาซองมาซัดหน้าคุณหวังสี แต่คนที่จมปัตตภีก็เป็นอีหนูนี่ซะงั้น สวย และเขาก็ได้เก็บของก่อนจะวิ่งไปชุบพวกเราทั้งสามจากนั้นผมก็ได้มาลงตรง airdrop ตามด้วยการฟาร์มต่อ แต่ดูเหมือนของจะไม่พอ เลยจำเป็นต้องวิ่งมารอของจากคลังแสง จากนั้นก็เก็บของ และหลังจากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งเข้าวง แต่ดูเหมือนเบอร์สี่จะเปิดจุดเพื่อบอกให้รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ ผมที่รู้อย่างนั้นก็ได้ run มาสิงที่มุมนี้อย่างไว และสิ่งแปลกปลอมวิ่งมาแล้วไง ใส่เลยสิครับโหนั่นหลับไปหนึ่ง จากนั้นก็เก็บของ แต่อยู่ดีๆกับบีไอ้พยองอยากลองของมาจองลงให้กับเบอร์หนึ่ง ซึ่งการที่จะทำเพื่อนผมเป็นศพมันมีโทษถึงตายเลยนะพ่อหนุ่ม นั่นถึงกับหมดตี้กันเลยทีเดียว จากนั้นผมก็ได้ชุบเพื่อน ก่อนจะห่อเยื่อเครื่องบินบินมุ่งหน้าจะเข้าวง แต่กลับมาเจอคนวิ่งอยู่ตรงเมืองบีมาก็หน้าขมำลงไปซะนะไอเวนและดูเหมือนเขาจะมีเพื่อนด้วยนะ แต่ก็เรียบร้อยฮะ ถูกคุณโอมกาโตะโละหมดตี้กันเลยทีเดียว